สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เรื่องสมดุลเคมีนะคะ สมดุลเคมีเนาะหัวข้อสมดุลเคมีนะคะ ที่เราจะเรียนกันก็มีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อที่ 1 ก็คือสภาวะสมดุลสภาวะสมดุลคืออะไร ปฏิกิริยาสมดุลเป็นยังไง ต่อไปหัวข้อที่2นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของค่าคงที่สมดุล ซึ่งค่าคงที่สมดุลเนี่ยเราจะดูเกี่ยวกับความเข้มข้นเนาะ หัวข้อที่3นะคะก็จะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อสมดุลเนาะปัจจัยที่มีผลต่อสมดุลนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะคะแล้วก็สมดุลเคมีในสิ่งมีชีวิตสิ่งแวดล้อมแล้วก็อุตสาหกรรมที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้นะคะมี อะไรบ้าง เนาะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามา ตรวจสอบความรู้ก่อนเรียนก่อน หัวข้อสมดุลนะคะความรู้ที่นักเรียนจะต้องมีก็คือเรื่องที่1เรื่องของระบบเรื่องที่2นะคะเรื่องปฏิกิริยาเคมีแล้วก็เรื่องที่3ก็จะเป็นหัวข้อปริมาณสัมพันธ์เนาะ ข้อ1ค่ะน้ำแข็งในแก้วเก็บความเย็นเป็นระบบปิดถูกหรือผิดน้ำแข็งในแก้วเก็บความเย็นนะคะเป็นระบบปิดถูกเนาะ ข้อ2นะคะปฏิกิริยาเคมีระหว่างหินปูนแคลเซียมคาร์บอเนต กับกรดไฮโดรคลอริก ทำปฏิกิริยากัน ทำในบีกเกอร์เป็นการเปลี่ยนแปลงในระบบเปิดอันนี้ก็ถูกนะคะ ข้อ3ค่ะปฏิกิริยาดูดพลังงานมีค่าพลังงานของปฏิกิริยาเป็นบวก ดูดพลังงานนะคะ นี่ดูดพลังงานเนาะหางเขาก็จะสั้นๆนะแล้วเวลาเราหานะคะเราก็เอาผลิตภัณฑ์ลบด้วย สารตั้งต้น เนาะ E2 นะคะ มากกว่า E1 เพราะฉะนั้นพลังงานรวมของปฏิกิริยาเป็นบวกข้อ3ถูกเนาะ ข้อ4ค่ะปฏิกิริยาคายพลังงาน ให้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้พลังงานด้วยคายพลังงานแปลว่าให้พลังงานด้วยถูกนะคะแล้วก็ให้ผลิตภัณฑ์ด้วยถูกเหมือนกันค่ะ ข้อ5ค่ะปฏิกิริยาคายพลังงานเมื่อเพิ่มอุณหภูมิ จะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีลดลง เพิ่มอุณหภูมิอันนี้เราดูในหัวข้อปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานะคะถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิมันจะทำให้พลังงานจลน์เพิ่มขึ้น เนาะอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีไม่ลดลงนะคะเป็นเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะ ต่อไปเป็นข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในช่วงเริ่มต้นมีค่าน้อย แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีอะค่ะในช่วงเริ่มต้น เนาะเขาจะมีความเข้มข้นสูง โอกาสในการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็จะมีเยอะ อัตราการชนกันก็จะมีเยอะนะคะ แล้วก็จะค่อยๆลดลงค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป เพราะฉะนั้นข้อ 6 ผิดเนาะ ต่อไปเป็นข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 เนาะเป็นเรื่อง ปริมาณสัมพันธ์นะคะ เราก็ต้องมาดูเรื่องสัมประสิทธิ์โมลนะ เราก็จะมาดูหัวสัมประสิทธิ์โมลนะคะ โจทย์บอกว่าปฏิกิริยาระหว่างแก๊สไฮโดรเจนเนาะ แก๊สไฮโดรเจน กับแก๊สไอโอดีนทำปฏิกิริยากันนะคะ ได้สารประกอบเป็นไฮโดรเจนไอโอไดด์ เนาะ โจทย์บอกว่าถ้าแก๊สไฮโดรเจนลดลง 0.5 โมลนะคะ จะมีไฮโดรเจนไอโอไดด์เกิดขึ้น 0.5 โมล ถูกหรือผิด เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องสัมประสิทธิ์โมลเราก็มาดูเนาะ แก๊สไฮโดรเจนนะคะทำปฏิกิริยากับแก๊สไอโอดีนนะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็นไฮโดรเจนไอโอไดด์นะคะ ถ้าเราดูสมการเนาะจะเป็น1ต่อ1ต่อ2นะคะ เป็น1ต่อ1ต่อ2นะ โจทย์บอกว่าถ้า แก๊สไฮโดรเจนลดลง 0.5 ไอโอดีนนะก็จะต้องลดลง 0.5 ด้วย ส่วนไฮโดรเจนไอโอไดด์นะคะ จะเพิ่มขึ้นเป็น 1 เนาะ เพราะฉะนั้นข้อ 7 ผิดนะคะ ข้อ 8 ค่ะ สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ในละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ในน้ำ 4 กรัมเนาะ แล้วก็เติมน้ำจนสารละลายมีปริมาตร 100 มิลลิลิตร สารละลายจะมีความเข้มข้น 1 โมลาร์ถูกหรือผิด อันนี้เป็นเรื่องปริมาณสัมพันธ์นะ เราก็มาดู สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ให้โซเดียมไฮดรอกไซด์มา 4 กรัม เสร็จแล้วละลายในน้ำนะคะ 100 มิลลิลิตร โจทย์ถามว่ามีความเข้มข้น 1 โมลต่อลิตรหรือเปล่า สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือมวล ต่อโมล ของโซเดียมไฮดรอกไซด์เนาะ โซเดียมนะคะ 23 ออกซิเจน 16 ไฮโดรเจน 1 รวมเป็น 40 นะคะ เราก็จะมาทำจากกรัมให้เป็นโมลกัน 4 กรัม โจทย์ให้มา เราคูณด้วย factor เปลี่ยนหน่วยเข้าไปนะคะ อยากได้หน่วยโมล 1 โมลของโซเดียมไฮดรอกไซด์ เนาะ ก็จะมี 40 กรัม อันนี้คูณด้วย factor เปลี่ยนหน่วยนะคะ กรัมตัดกรัม เสร็จแล้วเราอยากได้โมลต่อลิตรคูณเข้าไปก่อน โมล ต่อลิตร 1 ลิตรมี 1,000 มิลลิลิตร อันนี้คือ factor เปลี่ยนหน่วยนะคะ เราก็จะได้หน่วยที่เราต้องการออกมาแล้วก็คือโมลต่อลิตรเนาะ ทีนี้โจทย์เขาให้เรามา 100 มิลลิลิตรใช่ไหมคะ เราก็คูณด้วยเศษ1ส่วน 100 มิลลิลิตรเข้าไป มิลลิลิตรตัดมิลลิลิตร 0 0 0 0 0 0 4 4 เพราะฉะนั้นได้ คำนวณออกมาได้ 1 เนาะ หน่วยเป็น โมลต่อลิตร เพราะฉะนั้นข้อ 8 เป็นไงคะ ถูกเนาะ ในหัวข้อสมดุลนะคะ เราก็จะมาทบทวนทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่ 1 นะคะ ก็คือเรื่องของระบบเนาะ จะแบ่งออกเป็น 3 ระบบด้วยกัน ระบบที่ 1 เราเรียกว่าระบบเปิด ระบบที่ 2 นะคะ ระบบปิด แล้วก็ระบบที่ 3 เนาะ เรียกว่าระบบ อิสระ ระบบเปิด ระบบปิด ระบบอิสระนะคะ เราจะใช้มวล กับพลังงานเป็นตัวแบ่ง เราต้มน้ำแบบเปิดฝา เรามีการแลกเปลี่ยนพลังงานกับสิ่งแวดล้อม และเราก็มีการแลกเปลี่ยนมวลกับสิ่งแวดล้อมด้วยเนาะ เพราะว่ามันระเหยออกไปนะคะ ถ้าเป็นระบบปิดต้มน้ำเหมือนเดิม แต่ว่าปิดฝา ไม่ออกใช่ปะ ไอน้ำไม่ระเหยออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการแลกเปลี่ยนมวลกับสิ่งแวดล้อม แต่มีการแลกเปลี่ยนพลังงาน ส่วนระบบอิสระนะคะ ระบบอิสระแลกเปลี่ยนทั้งมวลและพลังงานเลย อันนี้คือเรื่องระบบนะคะ ใน เรื่องสมดุลเคมีส่วนใหญ่ที่เราทำปฏิกิริยาเนี่ย เราจะใช้เป็นสารละลาย เราจะใช้เป็นตัวสารละลาย นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาก่อนว่า 1 เกิดปฏิกิริยาไหม 2 ทำในระบบปิดหรือเปล่า ถ้าเราเป็นระบบปิดไม่มีการแลกเปลี่ยนมวล นะ ไม่มีการแลกเปลี่ยนมวล ไม่มีการ แลกเปลี่ยน ไม่มีการแลกเปลี่ยนมวลนะคะ อยู่ในระบบปิดสามารถเกิดสมดุลได้ ต่อไปเป็นเรื่องพลังงานรวมของปฏิกิริยา พลังงานรวมของปฏิกิริยา พลังงานเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือดูดพลังงาน กับคาย พลังงานเนาะ เป็นดูดกับเป็นคายนะคะ ถ้าดูดพลังงาน ดูดพลังงาน เราเขียนกราฟเนาะ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานกับ การดำเนินไปของปฏิกิริยา พลังงาน E2 E1 พลังงานรวมนะคะเราก็จะหาจาก E2 ลบด้วย E1 จากกราฟนะเราจะเห็นว่า E2 มากกว่า E1 เพราะฉะนั้นดูดพลังงานพลังงานรวมเป็นบวกนะคะคายก็จะเป็นตรงข้ามเนาะก็จะเป็นลบนะคะ สุดท้ายเนาะก็จะเป็นเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะ1นักเรียนต้องเขียนสมการได้ค่ะ เขียนสมการได้ต้องดุลสมการได้ด้วยเนาะ ดุลสมการได้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาได้ด้วย เพราะอะไรเพราะว่าเราต้องดูว่าอัตราไปข้างหน้า กับอัตรา ผันกลับเท่ากันหรือเปล่าเนาะนี่เป็น3เรื่องที่นักเรียนต้องไปทบทวนนะคะ เข้าสู่เรื่องที่1สภาวะสมดุลนะคะสภาวะสมดุลเราจะดูอะไรบ้างเราก็ดูว่าปฏิกิริยาผันกลับได้คืออะไรสภาวะสมดุลมันเป็นยังไงแล้วเราก็จะมาอธิบายในแง่ของการเปลี่ยนแปลงความเข้มข้นของสารอัตราการเกิดปฏิกิริยาทั้งไปข้างหน้าแล้วก็อัตราการเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับตั้งแต่เริ่มปฏิกิริยาจนกระทั่งระบบอยู่ในสมดุลเลยเราก็จะมาดู หัวข้อเหล่านี้นะคะ จากภาพเนาะภาพที่1เป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้ภาพที่2เป็นข้าวบูดภาพที่3เป็นการระเหิดของน้ำแข็งแห้งแล้วก็ภาพที่4นะคะเป็นหินงอกหินย้อยถามว่าปรากฏการณ์เหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงของสารเกิดขึ้นไหมมีหมดเลยปฏิกิริยาที่1เผาไหม้ ปฏิกิริยาที่2ข้าวบูด ปฏิกิริยาที่3นะคะระเหิด แล้วก็อันที่4เป็นหินงอกหินย้อย ทีนี้เราอยากรู้ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเราต้องทำยังไงอันที่1เผาไหม้เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราเห็นเลยแก กายภาพนะคะ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้นด้วยไหม มีด้วยเหมือนกันข้าวบูดเราสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแล้วก็มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นระเหิดกายภาพเราเห็นไหม เห็นเนาะเห็นเปลี่ยนจาก ของแข็ง เป็นแก๊สทางเคมีเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนเขาเป็น คาร์บอนไดออกไซด์เหมือนเดิมเนาะแค่เปลี่ยนสถานะนะคะอันนี้มีแต่ กายภาพที่เปลี่ยนเนาะ ต่อไปหินงอกหินย้อยค่ะกายภาพเราเห็นเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเนาะ ส่วนเคมีมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหมก็มีนะคะแคลเซียมคาร์บอเนต เนาะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูสมดุลกันสมดุลพลวัต Dynamic Equilibrium นะคะ เราอยากรู้ว่ามันเป็นสมดุลพลวัตหรือเปล่า เราดูว่าสารเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วมันก็จะมีอัตราการเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าเท่ากับการเปลี่ยนแปลงย้อนกลับด้วยโดยปริมาณสารแต่ละชนิดต้องคงที่ปริมาณสารแต่ละชนิดก็ต้องคงที่เราพูดถึงอะไรลูกพูดถึง มวลพูดถึงมวลเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงทั้งทางกายภาพและทางเคมีเกิดขึ้นนะคะนักเรียนต้องเช็คว่ามันอยู่ในระบบปิดหรือ เปิด ถ้าส่วนใหญ่อยู่ในระบบปิดมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมวลกับสิ่งแวดล้อม เนาะพอไม่มีการเปลี่ยนแปลงมวลกับสิ่งแวดล้อมนะคะมวลรวมของระบบคงที่อัตราการเกิดปฏิกิริยาก็จะคงที่ด้วยเนาะ ถึงจะอยู่ในสมดุลนะคะ ทีนี้เรามาดูการเข้าสู่สมดุลของน้ำ การเข้าสู่สมดุลของน้ำเนี่ยนะคะเราเรียกว่าการเข้าสู่สมดุลของการเปลี่ยนแปลงสถานะเรียนดูรูปกอเนาะรูปกอระเหยในระบบ เปิดน้ำนะคะจากของเหลวนะคะไปเป็นแก๊สมีการสูญเสียมวล ให้กับระบบจะระเหยได้ต้องมีพลังงาน เนาะ รูปกอสมดุลไหม ไม่สมดุลนะคะ ส่วนรูปขอนะคะอยู่ในระบบปิดจากของเหลวกลายเป็นแก๊สแต่ปิดฝาไว้ ไม่มีการสูญเสียมวลทำไงก็ควบแน่นกลับมารูปขอนะคะสมดุล เนาะรูปขอก็จะสมดุลนะคะ